สักหน่อยนะ อนุโมทนา ตั้งใจฟังนะ เพราะว่า บาปบุญจริงๆมันอยู่ที่ความคิดนี่แหละ บาปบุญไม่ใช่สิ่งภายนอกนะ ถ้าเราเข้าไม่ถึงเรื่องบุญเรื่องบาปที่เป็นสัจศาสตร์เนี่ย วิถีชีวิตเรามันจะ ติดไปทางบาปในส่วนส่วนใหญ่ แล้วเราก็จะหาทางออกไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ตัวตนจริงๆของบาปกับบุญ ว่าจริงๆบาปบุญมันคืออะไร อธิบายภายใต้หลักของกรรม พระบรมศาสดาท่านตรัสว่าเรากล่าวว่าเจตนาคือกรรม คำว่าเจตนานี่เราต้องเข้าใจให้ตรงนะเข้าใจให้ตรงกับ ความหมายที่พระบรมศาสดาท่านทรงตรัส คำว่าเจตนา ยังมีคำอธิบายต่ออีกว่า เจตนาเนี่ยเกิดขึ้นจากผัสสะ ผัสสะแปลว่าการกระทบ กระทบทางหูทางตาทางจมูกเกิดการเห็นเกิดการได้ยินเกิดการได้กลิ่นเกิดการรู้รสเกิดการสัมผัสรู้ว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งนะ กระทบทางใจทำอารมณ์นึกคิดมันกระทบใจเกิดความรู้สึก ขึ้นมาอย่างเนี้ยนะตัวนั้นน่ะ ก็เลยเกิดความคิด วิถีของความคิดนั่นแหละคือตัวเจตนา เป็นต้นว่าอยากฆ่าอยากลักอยากประพฤติผิดในกาม เห็นพระแล้วไม่ศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยเกิดความขุ่นข้องหมองใจ เกิดกิริยาของของบาปห้าอย่าง เกิดความอยากได้ของเขา ความพยาบาทความฟุ้งซ่านความโลเล ความจิตใจหดหู่เศร้าหมอง อันนี้เป็นกิริยาฝ่ายบาป ถ้าบอกว่าพยาบาทในนั้นก็มีความน้อยใจอยู่ด้วยนะความน้อยเนื้อต่ำใจ อยู่ภายในจะบอกว่าความน้อยเนื้อต่ำใจมันมา เกิดตรงจิตใจหดหู่ก็ว่าได้ ในส่วนของอกุศลหรือบาปธรรม เนี่ย ส่วนของบุญก็คือใจที่มันผ่องใส ใจที่มันอยากเสียสละใจที่มันอยากให้อภัย ใจที่มันอยาก ช่วยเหลือใจที่มีความกตัญญูกตเวทิตา ถ้าบอกกตัญญูในนั้นมีเมตตาอยู่ด้วย ในนั้นมีกรุณาอยู่ด้วยเมตตาคือความอารีอารอบ ความกรุณาคือความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์จนเกิดการขวนขวายที่จะช่วยเหลือ มุทิตาคือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอาจารย์ชอบบอกว่าคือความไม่อิจฉา ไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นเขา แล้วก็ อุเบกขาคือความรู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักวางในสิ่งที่ มันสุดมือเอื้อมแล้วเราก็ต้องรู้จักปลงซะบ้างนะถ้าเกิดเราไม่ปล่อยไม่ปลง ใจเรามันก็จะเป็นทุกข์มีเมตตาไม่รู้จักปล่อย เมตตาเนี่ยเป็นสิ่งดีงามนะแต่ถ้าเกิดไม่มีอุเบกขาควบคุมมันจะกลายเป็นความเศร้าโศกได้ เพราะเราไม่สามารถอุ้มชูใครได้ทั้งหมดทั้งสิ้นหรอก เป็นต้นว่าความรักของมารดาบิดาเนี่ยเป็นเมตตาก็จริง แต่ความรักของมารดาบิดาที่มีต่อบุตรไม่สามารถกางกั้นความแก่ความเจ็บความตายได้ ความรักของบุตรที่มีต่อมารดาบิดาก็ไม่ได้สามารถกางกั้นความแก่ความเจ็บความตายได้ ภัยสามประการนี่ไม่สามารถต่อต้านด้วยอำนาจของความรักไม่สามารถต่อต้านด้วยอำนาจของเมตตากรุณา มุทิตา เพราะฉะนั้นอุเบกขาจึงเป็นสิ่งที่มีบทบาทต่อชีวิตเพื่อทำให้เรา ดำรงอยู่ได้ในกระแสของของบุญ นะ เมตตาก็ดีกรุณาก็ดีมุทิตาก็ดีที่ไม่มีอุเบกขา เมื่อไปเจอภัยใหญ่ทั้งสามประการนี่เราจะไม่มีทางหลุดรอดไปจากบาปธรรม คือความอยากให้เขาไม่ตายอยากให้เขาไม่แก่อยากให้เขาไม่เจ็บอยากให้เขาไม่ตายคือตัวโลภะ เมื่อไปได้มาก็เศร้าหมองเป็นพยาปทะ นะ เมื่อเศร้าหมองมาเมื่อใจมันเกิดความเร่าร้อนมาจึงเกิดความกระสับกระส่าย เกิดความกระสับกระส่ายกระสับกระส่ายมาก็เกิดความโลเล โลเลใจก็เศร้าหมอง ใจเราก็ถูกบาปประทำเข้าครอบงำ นี่คือเรื่องบุญเรื่องบาปนะ เรื่องบุญเรื่องบาปซึ่งบุญกับบาป ที่อาจารย์พูดมาดังนี้นะในวิถีของปุถุชนเนี่ยวันหนึ่งหนึ่งนี่มันสลับผัดเปลี่ยนกันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาปอยู่ตลอดเวลา เพราะหมู่สัตว์ทั้งหลาย ไม่เคยสังเกตดู ไม่เคยสังเกตกิริยาของบุญของบาปที่เป็นไปโดยสัญชาตญาณเหล่านี้นะมนุษย์ทั้งหลายจึงไม่สามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้ คนคนหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาจะบาปกันทั้งวันนะเป็นต้นว่ามารดารักบุตร บุตรรักมารดาบิดามีความกตัญญูกตเวทิตาปรารถนาอยากให้มารดาบิดาเป็นสุขนะ พามารดาบิดาไปเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างไปดูแลรักษาแต่พอมารดาบิดาไม่หาย ทรุดลงมากลับไปโกรธให้หมอก็มีนะ ไปโกรธให้หมอบอกหมอดูแลไม่ดีอย่างงดมันเกิดความหงุดหงิดรำคาญ ใจเกิดความหงุดหงิดพยาบาทใจขึ้นมาก็มี ไปผูกโกรธคนนู้นคนนี้ขึ้นมาก็มีเพราะเราไม่เข้าใจ หลักสัจหลักสัจธรรม จากความกตัญญูกลายเป็นความหวงแหน อพอหวงแหนเท่านั้นแหละบาปธรรมก็ครอบงำใจนั่นเป็นวิถีของปุถุชน ปุถุชนผู้ที่ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเขาจะไม่สังเกตดูกิริยาบุญบาปที่เป็นสัญชาตญาณเหล่านี้นะชีวิตเขาจึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา ชีวิตจะดำเนินไปด้วยอำนาจของตัณหาดีก็เพราะตัณหา ไม่ดีก็เพราะตัณหาเพราะมันมีอวิชชาคือความไม่เข้าใจ เป็นปัจจัยชีวิตจึงดำเนินไปด้วยอำนาจของความอยากอันเกิดขึ้นจากการกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่แหละ เมื่อมาพูดถึงการกระทบ เราก็มาเล็งเห็นเรื่องของเจตนาและเจตนาคือกรรมเนี่ยมันเชื่อมโยงกันทั้งหมด บุญบาปก็คือกรรมซึ่งบุญบาปเนี่ยก็คือเจตนา มันเริ่มต้นที่ความคิดหรือเจตนาเรานี่แหละความรู้สึกนึกคิด เราจะเห็นได้ว่าปุถุชนผู้ไม่เคยเห็นวิถีเหล่านี้ มันถูกปกคลุมไปด้วยความไม่รู้ชีวิตเขาจึงเป็นไปตามสิ่งที่เขาเข้าใจว่า แต่จริงๆแล้วความเข้าใจว่านั้นไม่มีความสว่างไสวอะไรอยู่เลย ไม่สามารถที่จะนำให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของตัณหาที่มันปลุกเร้า ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณเพิ่นก็เลยว่าสี่คนหามเนี่ยคือร่างกายเนี่ย อันประกอบไปด้วยธาตุสี่นี่นะมันเป็นแค่คนหามเฉยๆสามคนแห่สามคนคือตัณหาสามนี่แหละตัณหาสามคืออะไร กามตัณหาความอยากได้อยากมีในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในการสัมผัสถูกต้องทางผิวกาย นี่เป็นกามตัณหาภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น วิวิภวตัณหา ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นเป็นตัณหาสามซึ่งตัณหาสามนี่เกิดเกิดขึ้นภายใต้การ นึกถึงอดีตคือสัญญาขันธ์นะ การปรุงแต่งคิดถึงอนาคตเป็นสังขารขันธ์ อาศัยความรู้สึกที่ปรากฏเพราะการนึกการคิด คือเวทนามาหล่อเลี้ยง สังเกตดูนะเวลาเราเห็นเนี่ยเราเห็นไม่นานหรอกนอกนั้นนึกคิดตลอดเวลา เราได้ยินเราก็ได้ยินไม่นานหรอกนอกนั้นนึกคิดตลอดเวลา เวลาเราได้กลิ่นก็ได้กลิ่นไม่นานหรอกนอกนั้นนึกคิดตลอดเวลาการนึกการคิด ก็มีอาหารของของการนึกก็คือ เวทนาขันธ์นั่นแหละหรือว่าความรู้สึก ความรู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงไว้เราเลยมันใหญ่เลยในการนึกการคิดนั่นแหละคือตัวกรรม มโนกรรมเกิดก่อนอย่างนี้นะวจีกรรมมันจึง ทำตามวจีกรรมเป็นส่วนของ เป็นส่วนของความเป็นบ่าวบ่าวคือธาตุนั่นแหละ วจีกรรมเนี่ยเป็นผลมาจากมโนกรรม มโนกรรมเกิดก่อนตัวนั้นแหละคือตัวกรรม มโนกรรมเป็นอย่างไรวจีกรรมเป็นอย่างนั้น มโนกรรมเป็นอย่างไรกายกรรมเป็นอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเกิดมโนกรรมมันทุจริตวจีกรรมก็จะทุจริต มีการโกหกบ้างมีการยุยงให้เขาแตกกันบ้างมีความ เบียดเบียนกันด้วยวาจาด่าทอบ้างมีการพูดเพ้อเจ้อไม่มีหลักฐานใดๆบ้าง มโนกรรมมันทุจริตกายกรรมก็เลยทุจริตตามมีการทำร้าย ซึ่งกันและกันจนถึงชีวิตบ้าง ไม่ถึงชีวิตบ้าง มีการ ลักขโมยปล้นชิง ของกันและกันบ้าง มีการเบียดเบียน โดยการ ผิดลูกผิดเมียผิดประเวณีของ ผู้อื่นบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะ ส่วนเราส่วนวจีกรรมก็ดีกายกรรมก็ดีมันเป็นบ่าว มันเป็นบ่าวคือเป็นทาสเป็นทาสของมโนกรรม มโนกรรมเกิดก่อนอย่างนี้นะบุญบาปก็เลยเป็นหลักสัจศาสตร์หรือว่าเป็นหลักของกรรมกรรมไม่มีใครสร้างกรรมเกิดจากผัสสะ อาศัยความไม่รู้เป็นปัจจัย ไม่รู้เหตุของกรรมนั่นแหละว่ากรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอาศัยความไม่เข้าใจ เราจึงไม่สามารถหลุดพ้นจากวังวนของความรู้สึกหรือวังวนของกรรมนี้ได้ ชีวิตก็เลยหมุนวนไปคนหนึ่งหนึ่งนี่วันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหมุนวนนั่นเขาเรียกสังสารวัฏหรือวัฏฏะสงสารหรือการว่ายเวียนวนนี่เป็นวิถีของปุถุชน วิถีของปุถุชนก็เลยเป็นไปตามอำนาจของสัญชาตญาณไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของปัญญา แต่เป็นไปตามอำนาจของสัญชาตญาณอันถูกตัณหาสามเนี่ยตัณหาสามสามคนแห่เนี่ยเป็นคนแห่ให้เป็นไป ตัวธาตุสี่นี่เป็นเพียงแค่ บ่าว ที่ทำตามอำนาจของสามคนที่แห่ไป คนหนึ่งนั่งแคร่จริงๆใจเนี่ย ใจเรานี่นะมันเป็นแค่สภาพรับรู้เฉยๆมันเป็นสภาพรับรู้แต่พอใจมันมาปนกับตัณหาโดนตัณหาเข้าครอบงำ ใจจึงไม่ไม่มีปัญญา ใจจึงไม่มีปัญญาใจจึงถูกครอบงำด้วยตัณหาชีวิตก็เลยดำเนินไปตามอำนาจของตัณหา เพราะใจมันถูกครอบงำแต่ถ้าวันหนึ่งใจมันมองเห็นตัณหา แล้วมันเห็นว่าเออส่วนดีก็ติดนะ ส่วนร้ายก็ติดส่วนชั่วก็ติด เราทำดีก็ทำดีเพราะอารมณ์เราทำชั่วก็ทำชั่วเพราะอารมณ์ เราไม่ได้ทำดีเพราะปัญญาเราไม่ได้ทำชั่วเพราะเราไม่ได้หลุดพ้นจากอำนาจของความชั่วด้วยปัญญา ทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยทั้งบุญทั้งบาปที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นไปภายใต้อำนาจของตัณหาสามที่มันแห่ไปตัณหาสามก็เป็นไปด้วยอำนาจของความไม่เข้าใจหรืออวิชชาอยู่อย่างนั้นเนี่ย เนี่ยใจมันมีปัญญาเนี่ยมันจึงมองเห็นนะ มันจึงมองเห็นสัจจะสัจจะความจริงเหล่านี้มาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระบรมศาสดาท่านว่าเมื่อเข้าใจดังนี้คือหลักของดวงตาเห็นธรรม เมื่อเรามีดวงตาเห็นธรรมคือความเข้าใจอย่างนี้จึงรู้ว่าบาปบุญนะที่มันเป็นไปอยู่นี้ก็คือผลของการทำงานของขันธ์ห้า หรือว่าผลของการทำงานของตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์หกเนี่ย ที่มันมีการมากระทบจึงเกิด วิถีความคิดขึ้นมาเป็นดีเป็นร้ายนะเมื่อเราไม่รู้เราจึงถูก ครอบงำด้วยอำนาจของตัณหาอยู่นั่นเองเมื่อเราเข้าใจดังนี้นะ บุญในพระพุทธศาสนา จึงเป็นบุญที่นำพาให้เราหลุดพ้น จากอำนาจของความยึดติดทั้งหลาย เป็นบุญที่ทำให้เราหลุดพ้นจากกรรมทั้งปวง เมื่อเราเข้าใจดังนี้แล้วเราจะเห็นกิริยาหนึ่งในการติดข้องอยู่ในทั้งบุญทั้งบาปตามแบบอย่างของปุถุชนที่เป็นบุญบาปที่เกิดขึ้นจากอำนาจของตัณหา อันมีอวิชชาปกคลุมไว้นี่เราจะเข้าใจว่าเนี่ยคือสมุทัยสัจ เมื่อเราเข้าใจนี่เขาเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมมีตามองเห็นธรรมภายใน บุญบาปนี่เราจะรู้ได้เลยว่าแม้เราจะมีศาสนาเป็นศาสนาอื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนาเป็นที่นับถือ แม้เราจะไม่ได้เกิดอยู่ในประเทศไทยเราเกิดเป็นอยู่ในต่างต่างประเทศเป็นคนต่างชาติไม่ว่าจะทวีปใดๆก็แล้วแต่กิริยาของบุญของบาปอันเป็นไปด้วยอำนาจของตัณหานี่ไม่ได้ต่างกันเลยโกรธก็โกรธเหมือนกัน อยากได้ก็อยากได้เหมือนกันนะยึดมั่นถือมั่นก็ยึดมั่นเหมือนเหมือนกัน คำสอนของพระพุทธเนี่ยคำสอนของพระพุทธ ท่านไม่ได้พูดถึงสิ่งอื่นเลยท่านพูดถึงเรื่องชีวิตของเราเองนี่แหละ ว่าชีวิตเนี่ยนะมันเป็นไปอย่างนี้นะ เรื่องของบุญของบาปจึงไม่ใช่เรื่องที่พูดมาโดยลอยๆ แต่มันเป็นหลักสัจศาสตร์ที่มีอยู่โดยธรรมดาของมัน เมื่อเติมความไม่รู้เข้าไปตัณหาก็ครอบงำเมื่อเติมความเข้าใจปัญญาก็เข้าครอบงำ เมื่อเรามีปัญญาดังนี้นะเราจึงปฏิบัติธรรมได้ ในข้อที่สองสืบไปนี่ข้อที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วบุญในพระพุทธศาสนาข้อที่หนึ่งคือรู้สิ่งที่อาจารย์พูดมา เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิจึงมีบุญข้อที่สองคือดำริออก การดำริออกจากอะไร การดำริออกจากบาปนั่นแหละ การดำริออกจากบาปบาปอยู่ไหน บาปอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดหรือเจตนา เจตนาเนี่ยเราบังคับมันไม่ได้นะ บางคนเนี่ย มีคนขับรถปาดหน้าเราก็หงุดหงิดแหละบางคนเขาขับรถช้านำหน้าเราเราก็หงุดหงิดแล้วบางคน เห็นปลาในบ่อวัดก็อยากเอามาต้มแล้วใช่ไหม <coughs> มันเกิดความรู้สึกเกลียด มันเกิดความรู้สึกชังมันเกิดความรู้สึกอยากได้ของเขาความพยาบาทเขามุ่งเบียดเบียนเขาเกิดขึ้นมานี่เขาเรียกว่าบาปบาปมันเกิดขึ้นในใจ เรากำหนดรู้ได้เนี่ยเรายึดถือเรามีกรรมอันเป็นบาปแล้ว แค่เรามีสติระลึกได้อย่างนี้นะ กุศลธรรมมันก็เกิด ภายใต้ความเข้าใจ เราจึงดำริออกดำริออกจาก บาปที่เราเป็นอยู่เนี่ยเรารู้เลยว่าเนี่ยความคิดเรากำลังเป็นบาปเราจึงดำริที่จะออกออกจากกามดำริออกจากกามเรารู้ว่า ความเป็นบาปทั้งปวงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่นอกเหนือจากความอยากได้รูปอยากได้รสอยากได้กลิ่นอยากได้เสียงอยากได้อะไรหรอก มันอยู่ภายใต้การอยากได้รูปรสกลิ่นเสียงการสัมผัสถูกต้องนี่แหละ เราจึงดำริออกดำริออก จากกามท่านเรียกว่าเนกขัมมะ ถ้าเป็นวิถีของญาติโยมนะอยู่บ้านอยู่เรือนเนี่ย มันดำริออกภายใต้ ความเป็นผู้มีกุศลแต่ว่ามันยังรักมันยังรักษาไว้อยู่ครึ่งหนึ่งนะ มันก่อไว้ที่ว่าไม่เอาของเขา ไม่เบียดเบียนเขาเนี่ย ไม่เบียดเบียนเขาแต่ส่วนที่เป็นของตัวเองเนี่ยเรามีความภาคความเพียรในการแสวงหาโดยไม่เข้าไปเบียดเบียนใครๆเขาเนี่ยก็คือการดำริออกแต่ยังแสวงหารูปหารสหากลิ่นหาเสียงอยู่แต่ไม่ไปเบียดเบียนใครคำว่าศีลก็เลยเกิดขึ้น นะคำว่าศีลก็เลยเกิดเกิดขึ้นภายใต้กิริยาของการดำริออก เมื่อเราดำริออกจึงเกิดบุญข้อที่สามคือสัมมาวาจาใช่ไหมสัมมาวาจาคือการพูดจาที่มันถูกต้อง ไม่เข้าไปเบียดเบียนใครๆเขาจึงเกิดบุญข้อที่สี่ขึ้นมาคือสัมมากัมมันตะ คือการ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทางกายคือการไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามจึงเกิดบุญข้อที่สี่คือจึงเกิดบุญข้อที่ห้า คือสัมมาอาชีวัง ทั้งหมดเนี่ยทั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือการ คิดถูกเนี่ยหรือว่าการดำริออกเนี่ยดำริออกจากกามดำริออกจากความพยาบาทดำริออกจากความมุ่งเบียดเบียนจึงเกิดสัมมาวาจาจึงเกิดสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาคือพูดที่มันถูกต้องสัมมาการมันทะกัมมันตะคือการกระทำการงานที่มันถูกต้อง ไม่ฆ่าเขาไม่ลักของเขาไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหมดนี่มันรวมกันจึงเป็นสัมมาอาชีวัง สัมมาอาชีวังคือการเลี้ยงชีวิตที่มัน ที่มันถูกต้องในเนี้ยมันมีความผ่องแผ้วมันหาความ บกพร่องไม่ได้ภาษา คนลาวเขาเรียกมันหาแป้วบ่พอนะมันหาแป้วมันหาจุดบกพร่องบ่บ่มี มันก็เลยผ่องใสชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่ไม่ติดบาปนะซึ่งกิริยาทั้งหมดนี่นะ มันก็ต้องอาศัยความหมั่นเพียร ความเพียรที่มันถูกต้องคือกิริยาที่มันประคองไว้ ประคองไว้ซึ่งอะไรก็ประคองไว้ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี่แหละแต่ทั้งหมดนี่มันรวมกันอยู่ที่อะไร เมื่อเราเข้าใจกิริยาของความยึดถือ ในในวิถีของความคิดในวิถีของความรู้สึกนึกคิดเราจึงประคองไว้อยู่ในกุศลธรรม เราประคองไว้อยู่ในกุศลธรรม กุศลธรรมเนี่ยเมื่อพูดแล้ว สามารถย่อลงมาเหลือแค่สองอย่าง อันหนึ่งคือสมถกรรมฐานอันหนึ่งคือวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานคือการหยุดด้วยการอยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับสติอธิษฐานการงานบ้างโดยที่เราไม่เข้าไปนึกไม่เข้าไปคิดปรุงแต่งนะ เรามาหยุดด้วยการอยู่กับลมหายใจหรือเราทำงานอะไรอยู่แล้วก็รู้สิ่งนั้นแปลงฟันอยู่แล้วก็รู้เนี่ย ภายใต้ การมีสติหรือจะประคองประคองอารมณ์ความผ่องแผ้ว ที่เราเกิดขึ้นจากการมีสัมมาทิฏฐิมีการดำริออกมีวาจาที่ถูกต้องมีการการงานที่ถูกต้องมีการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยมันมีความผ่องแผ้วมาแล้วเรารักษาบุญนี้ไว้ เป็นกิริยาที่ประคองไว้เท่านี้ก็ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นสัมมาวายามะความเพียรถูกตัว วิปัสสนา วิปัสสนา สมถะกับวิปัสสนาเนี่ยตัววิปัสสนาก็คือการมองเห็นนั่นแหละการมองเห็นบาปที่ปรากฏเรา สลัดทิ้ง เราสลัดทิ้งแล้วก็ประคองในส่วนที่มันผ่องแผ้วนี้ไว้ รักษาส่วนที่เป็นบุญนี้ไว้นี่เป็นสัมมาวายามะ ซึ่งสัมมาวายามะเนี่ยมันแบ่งเป็นกิริยาอยู่สี่ใช่ไหมอันหนึ่งคือละบาปอันหนึ่งคือการกั้นบาปอันหนึ่งคือเจริญบุญอันหนึ่งคือรักษาบุญ รักษาบุญอยู่ไหนก็อยู่ที่ความคิดเนี่ยตัวมูลเหตุของกรรมทั้งปวงก็คือมโนกรรมนี่แหละ เรารักษาความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของให้มันประคองไว้อยู่ในกุศลเนี่ยอยู่ในกุศลธรรมเนี่ยนะ กิริยาทั้งหมดเนี่ยต้องอาศัยความเห็นนะความความเห็นภายในนี่เขาเรียกดวงตาเห็นธรรม ความเห็นภายในนะทั้งหมดเนี่ย เป็นสัมมาวายามะความเพียรนะมันต้องอาศัยสติสติที่มันถูกต้องเป็นสัมมาสติก็คือการระลึกถูกดังนี้แหละเขาเรียกว่าสัมมาสติ เมื่อเราตั้งใจกระทำอยู่เป็นอยู่อย่างนี้ ประคองอยู่อย่างนี้นั่นที่เรียกว่าสัมมาสมาธิเมื่อเราประคองตนให้หลุดพ้นจากอำนาจของบาป จิตมันก็ตั้งมั่นขึ้นมาตามลำดับลำดับไปนิวรธรรมคือบาปห้ามันดับไป อย่างน้อยแล้วก็ถึงปฐมฌานเนี่ยเป็นปฐมฌาน ถ้ามันละเอียดขึ้นก็เป็นฌานสองฌานสามฌานสี่ตามกิริยา ในสิ่งที่เราหลุดพ้นไปนี่เป็นวิถีของบุญในพระพุทธศาสนาอันอาศัยความเข้าใจถูกดังนี้นะนี่เป็นบุญแท้ๆ เมื่อเป็นบุญดังดังนี้นะ บุญกุศลทั้งหลายเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเราได้บำเพ็ญแล้ว เราเป็นผู้มีบุญแล้วดังวันนี้นะญาติโยมทั้งหลายเจ้าภาพ นะเจ้าภาพ ได้มา ทำบุญอุทิศทานให้กับบุคให้กับญาติโยมพ่อโยมแม่โยมตาโยมยาย ผู้ที่ล่วงลับไปนี่ก็เป็นส่วนของกุศลนะเป็นส่วนของเมตตาที่มันปรากฏขึ้นเป็นส่วนของความกตัญญูกตเวทิตาในกตัญญูกตเวทิตานี่มีทั้งเมตตามีทั้งกรุณามีทั้งไม่อิจฉา ภายใน แต่ให้เติมตัวอุเบกขาคือความเข้าใจความเข้าใจซึ่งความพลัดพรากภัยสามประการคือความแก่ความชราความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย ไม่สามารถมีสิ่งใดมากางกั้นได้ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ ภาวะของความเป็นจริง อุเบกขามันจึงจะสามารถเกิดขึ้นมาได้บุญกุศลทั้งหลายของ บุตรธิดาลูกหลานได้ปรากฏขึ้นแล้วในใจของเราท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งเหมาะเป็นสิ่งควรที่จะแผ่อุทิศทานไปให้กับบุคคลผู้ล่วงลับ บุคคลผู้ล่วงลับนี่อันที่จริงแล้วตามที่อาจารย์ เคยเห็นเคยอะไรท่านก็เป็นคนผู้มีจิตใจดีงาม มีเป็นบุคคลผู้มีจิตใจดีงามอยู่กับบุญกุศลอยู่กับคุณงามความดี ท่านน่าจะโน้มเอียงไปในทาง สุคติ โดยมากนะสุคติโดยมาก แต่ถ้าเกิดท่านตกทุกข์ด้วยเพราะอำนาจ การเข้าไปยึดในสิ่งที่มัน ไม่ดีไม่งามทั้งหลายในวันนี้นะท่านเห็นลูกเห็นหลานได้มาประกอบกรรมดี ท่านก็อนุโมทนาตามเห็นไหมสังเกตการอนุโมทนาในสิ่งดีๆนะ ใจเรามันจะหลุดพ้นจากบาปได้ทันทีหลุดพ้นหลุดพ้นเป็นโอปปาติกะหลุดพ้นจากภาวะแห่งทุกขติได้ฉับพลันเมื่อเราอนุโมทนาความดีของผู้อื่นนะ เมื่อเราอนุโมทนาความดีของผู้อื่นนะวันนี้บุญห้าประการได้เกิดขึ้นแล้วแก่ญาติโยมทั้งหลายหนึ่งคือความเลื่อมใส ต่อสิ่งดีงามเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยอานิสงส์ของความเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยคือจะทำให้เราเป็นผู้ไม่ตกไปสู่ในโลกที่ชั่ว อันที่สองคือความเคารพซึ่งมันเป็นกิ่งสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันต่อความเลื่อมใสความเคารพ ต่อพระเจ้าพระสงฆ์ต่อพระรัตนตรัยเกิดขึ้นมา กิริยาของความเคารพคือยกเอาไว้ในที่สูง จึงมีอานิสงส์คือจะทำให้เราเป็นผู้มีสกุลสูงเมื่อเรามีความเคารพเราจึงมีความที่ มีภาวะจิตใจที่ไม่มีความหวงความแหนไม่มีความตระหนี่ทีเหนียวในใจ เรานึกอยากจะให้อยากจะบริจาคทานต่างๆอยากจะช่วยเหลือด้วยประการต่างๆเป็นกิริยาของความหวงที่มันหายไปความตระหนี่มันหายไปจากใจเพราะอาศัยความเคารพเป็นปัจจัยดังนี้นะอานิสงส์ของความหวงมันหายไปจึงจะจึงทำให้เราเป็นผู้มีเกียรติศัพท์ใหญ่ เมื่อความหวงหายไปเราจึงเกิดการได้ให้ เกิดการน้อมนำเอา ข้าวปลาอาหารจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายเหล่านี้มาเพื่อบริจาคเราได้บริจาคเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ได้ให้ อานิสงส์ของการเป็นผู้ได้ให้คือจะเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก อันที่ห้าก็คือการได้ยินได้ฟังธรรมะ จากที่เราไม่เคยเข้าใจว่าจริงๆหลักของบุญของบาปในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักสัจศาสตร์คือศาสตร์ที่มันเป็นความจริงแท้ๆไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดในในโลกเนี่ยก็ตามไม่ว่าเราจะเกิดเป็นคนไทยคนอะไรก็ตามบุญบาปนี่มันเป็นอยู่ของมันอยู่โดยธรรมดานะถ้าเราไม่มีส่วนของดวงตาเห็นธรรมเข้าไปเนี่ยเราจะไม่สามารถหลุดพ้นจากอำนาจของบุญบาปที่เป็นไปตามอำนาจของตัณหาได้ซึ่งมันเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเสื่อม อ่าเดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเกิดขึ้นเดี๋ยวดับไปเดี๋ยวเกิดขึ้นเดี๋ยวดับไปต่างจากบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ทั้งแปดประการคือความเข้าใจที่อาจารย์ได้อธิบายมาหรือที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยย่อลงมาก็เหลืออยู่แค่สามประการคือทานศีลภาวนาอย่างนี้ก็ได้ ในวิถีชีวิตของญาติโยมเนี่ยทานคืออะไร ทานคือการให้เพื่อละความตนีความตนีเป็นบาปศีลคือการไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เข้าไปเบียดเบียนผู้อื่น ทางกายทางวาจาใช่ไหม แล้วก็ภาวนาภาวนาก็คือทิ้งสัญญาสังขารนั่นแหละ เนี่ยสัญญาคือความจำ สังขารคือการปรุงแต่งอดีตกับอนาคตกับ มาอยู่กับการรู้ลมหายใจ เป็นต้นเพื่อให้ใจมันเป็นกลางนะเนี่ยทานศีลภาวนา ทานละตนีศีลละความเบียดเบียนภาวนาละความผูกติดในอารมณ์ เพื่อให้ใจมันเป็นกลางอย่างนี้เป็นต้น เราบำเพ็ญบุญสามประการนี้ก็เท่ากับว่าเราได้เจริญอริยมรรคมีองค์แปดตามหลักบุญในพระพุทธศาสนาเราเข้าใจดังนี้อานิสงส์ของการได้ฟังธรรมะ ก็คือการเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ในวันนี้นะ ญาติโยมเจ้าภาพทั้งหลายก็ถือว่าเป็นผู้ได้ประกอบบุญทั้งห้าประการให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว และแผ่อุทิศไปให้มารดาบิดาผู้ล่วงลับไปปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลโลกบุญกุศลของท่านทั้งหลายย่อมไม่ เป็นไปโดยความเปลืองเปล่า ย่อมได้รับ ความสมดังปรารถนาโดยมั่นคง ไม่อาจที่จะแปรเปลี่ยนไปสู่สิ่งอื่นๆได้ วันนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณงามความดีของท่านทั้งหลายที่พากันได้กระทำมาโดยทั้งหมดทั้งสิ้นขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุณความดีทั้งหลายที่อาจารย์ได้กระทำมาคุณความดีทั้งหลายของญาติโยมทั้งหลายได้กระทำมาจงแผ่ไปถึงญาติโยมทั้งหลายโยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายผู้ที่ล่วงลับไปแลสรรพสัตว์ทั้งหลายหากท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ผลบุญทั้งหลาย จงเป็นพลวะเป็นปัจจัย หนุนนำส่งให้ท่านทั้งหลายเกิดปัญญาญาณอันจะ ทำให้ชีวิตของท่านทั้งหลายเป็นไปในความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม โดยฉับพลันเทอญ
สา